ยกให้เป็น the best ยกให้เป็นที่หนึ่งเลยเรื่อง ฝ้าเพดานครับผม เขาออกแบบได้อย่างสวยมาก นะครับ ก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับผมห่างกันประมาณ 7-8 เมตรนะครับผม นี่ครับ โอ้โห สวัสดีครับผม ตอนนี้ศูนย์ยืนอยู่ริมถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ คลิปนี้ศูนย์พาทุกคนมาชม อีกหนึ่งสกายวอล์กนะครับผมที่ การออกแบบและอย่างดีเยี่ยมนะครับผม นี่เป็นสกายวอล์กแรกที่ศูนย์ว่า ฝ้าเพดานสวยที่สุดนะครับผมนะน่าจะสวยที่สุดในไทยได้มั้งทุกคนนะอันนี้ไม่ได้เบอร์นะเดี๋ยวศูนย์พาทุกคนไปดูกันว่าการออกแบบของ ฝ้าเพดานสกายวอล์กแห่งนี้ สวยขนาดไหนนะครับ ถ้าพี่ FC เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปของหมอศูนย์ด้วยนะครับ ไปเราขึ้นไปชมกันเลยครับผม ว่าจริงอย่างที่ผมพูดไหมว่ามันสวยฮะทุกคน นี่ครับ บันไดทางขึ้นก็จะมีราวจับเป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็ แผ่นใสนะครับผมเป็นน่าจะเป็นพลาสติกครับ นี่ครับผม น่าจะไม่ใช่กระจก นะครับข้างบนก็เป็น แผ่นใสครับเอามามุงเป็นหลังคาครับผม ที่จะ มีการส่องสว่างนะครับผม มองเห็น พระอาทิตย์เลยนะครับ บันไดทางขึ้นนะครับผมก็เป็นแบบนี้นะครับสวยนะครับสวยมาก เรามาดูกันการออกแบบเรื่องฝ้าเพดานของสกายวอล์กแห่งนี้ ที่สุดว่าสวยที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม เรามาดูกันว่าจะขนาดไหน แล้วก็จุดนี้ทุกคน เป็นอีกทางเชื่อมหนึ่ง เป็นทางเชื่อมใหม่ที่ยังไม่ได้เปิดใช้บริการครับผม นี่ครับ น่าจะยังทำไม่เสร็จนะครับ นี่เรามาดูกันนะครับผมเป็นฝ้าเพดานที่สวยที่สุดในประเทศไทยจริงไหม นี่ครับ สวยมากดูทุกคน ดูมุมนี้ยังอลังการครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ก็เป็นน่าจะเป็นทางเชื่อมไป น่าจะเดินไป เซ็นทรัลลาดพร้าวได้นะครับผม นี่ครับ เป็น ไม้ครับผมเขาเอาไม้มา ตกแต่งนะครับผมไม่รู้ว่าไม้จริง หรือว่าไม้แบบ ไม้อัดนะทุกคนนะ ครับผม แต่ เรื่องความสวยงามนี่ส่วน ยกให้เป็น the best ยกให้เป็นที่หนึ่งเลยเรื่อง ฝ้าเพดานครับผม เขาออกแบบได้อย่างสวยมาก นะครับ ก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับผมห่างกันประมาณ 7-8 เมตรนะครับผม นี่ครับ โอ้โห เราก็จะมองเห็น ถนนวิภาวดีครับผมแล้วก็ทางด่วนโทเว สุดยอดจริงๆครับ มาผมเราก็จะมองเห็นป้ายรถเมล์นะครับผมเห็นไหม ป้ายรถเมล์สีเหลืองนะทุกคน นะครับผมก็เป็นทางเชื่อมที่ เดินมาจากป้ายรถเมล์แล้วก็มาเชื่อมจุดนี้ได้เลยนะถ้าเขาทำเสร็จนะครับผม อย่างสวยเลยครับ นะครับถ้าเดินตรงไปก็จะไปเชื่อมกับ สำนักงานใหญ่ของปตท.นะครับผม นี่ครับสวยมากๆสวยจริงๆครับ สุดยอดการออกแบบครับผม ทำไมป้ายรถเมล์แถวนี้ถนนเส้นนี้มันไม่เหมือนป้ายรถเมล์เส้นอื่นทุกคน คือมันมีความสวยงามนะเป็นแบบ สีเหลืองนะครับผมนะ เขาจะทำเป็นสีเหลืองอย่างสวยได้ละ นะครับ โครงเหล็กต่างๆนะครับผม คือแข็งแรงเลยครับ เราดูแล้วเราแบบรู้สึกว่าโอ้เขาทำแบบโครงใหญ่มากๆครับผม นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ สำนักงานใหญ่ของปตท.ครับผม ไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าทุกคน นี่ก็ออกแบบก็จะเอาแผ่นไฟครับผม มามุงนะครับ มาทำเป็นหลังคาที่ ส่องสว่างได้นะครับผม เพราะว่ามันจะไม่ได้มืดเวลาเราเดินขึ้นลงนะครับผมมันก็จะมีแสง ที่ ทำให้แบบ ผู้คนมองบันไดได้อย่าง ชัดเจนนะครับ นี่ครับ เรามองดูข้างล่างแบบนี้มันเหมือนไม่อลังการใช่ไหมแต่ถ้าเราขึ้นไปโอ้มันสวยมากๆเลยครับ ไปเดี๋ยวพาทุกคนเดินไปตรงสำนักงานใหญ่ของปตท.ครับผม โอ้แถวนี้สวยนะ มีต้นไม้แบบนี้ด้วยทุกคนอย่างสวยเลยล่ะ สวยว่ะทุกคนปตท.เขาทำสวยมากครับ นี่คือสำนักงานใหญ่ของปตท.นะครับผมเขาก็มีการปลูก ต้นไม้ต่างๆนะครับผม ตามริม กำแพงเขานะครับดูครับผมสวยจริงๆ โอ้โห สวยมาก แล้วเราก็แบบสามารถ เดินไปสวนสาธารณะ น่าจะเป็นสวนรถไฟนะครับผมเนาะก็สวน จตุจักรได้นะครับผม คือสวนมันจะมีอยู่ประมาณสามสวนนะ แต่ที่จริงมันก็เชื่อมกันนั่นแหละสวนมันก็เป็นเชื่อมกันได้นะครับผมแต่ว่า เขาจะ เรียกชื่อต่างกันนะครับ อย่าง สวนจตุจักร สวนวชิระเบญจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟอ่ะทุกคน แล้วก็อีกสวนหนึ่งผมจำไม่ได้อ่ะ นี่ครับ แถวนี้อลังการมากเลยครับผมเรื่องถนนนะครับ นี่ถึงแล้ว PTT Station นะครับผม นี่ครับนี่คือเป็นสกายวอล์กของปตท.นะครับผม นี่ครับ สามารถเชื่อมไป เซ็นทรัลลาดพร้าวได้นะครับผมเดินไปได้เลยนะครับ เชื่อมกับรถไฟ MRT สถานีพหลโยธินนะครับ นี่ครับข้างหน้าก็จะเป็นสวนวชิระเบญจทัศน์นะครับผม หรือว่าสวนรถไฟ นี่ครับเป็น PTT Station มี Amazon มี 7-Eleven นะครับผม เอาละครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ